เราจะพาคุณไปชมบ้านเดี่ยว2ชั้นบรรยากาศร,ร่มรื่นห่างบ้านเพียงไม่กี่เมตรเป็นสระว่ายนะ้ำในโครงการคุณสามารถใช้บริการกันได้อย่างเต็มที่เลยค่ะไปต่อแม่น้ำคลองเชียงรากห่างจากบ้านคุณเพียง30เมตรเท่านั้น เราไปชมด้านในกันเลยค่ะห้องแรกของบ้านนี้เป็นห้องรับแขกค่ะสร้างและออกแบบมาเป็นอย่างดีรอบๆห้องเป็นกระจกใสเพื่อให้ความสว่างโปรง่งโลง่งไม่อึดอัดตาเลยค่ะเราไปต่อกับห้องถัดไปเลยนะคะห้องนี้ ผนังถูกบิวอินไว้อย่างสวยงามสำหรับบางทีวีไปกันต่ออีกห้องเลยค่ะเป็นห้องโถงใหญ่ห้องนี้ต้องบอกว่าใหญ่จริงๆค่ะห้องครัวที่คุณเห็นด้านหน้านี้แถมตู้เย็นขนาดใหญ่หนึ่งตัวด้วยนะคะเราไปต่อกันที่ด้านบนเลยค่ะสางห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นค่ะห้องนี้เป็นห้องนอนดูหรูหราอลังการมากเลยค่ะผนังห้องถูกบิวอินให้เป็นตู้เสื้อผ้าเก็บข้าวของเครื่องใช้ได้เป็นอย่างดีและมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยค่ะ ห้องน,นี้เป็นห้องรวมหรือห้องนั่งเล่นของชั้นบนค่ะยังมีระเบียงกว้างเหมาะแก่การทำกิจกรรมเห็นวิวสวยๆแล้วรีบตัดสินใจเลยนะคะใกล้ทางหลวนบางฟูถนนรังสิตปปทุมไปกลับอทมอแค่ชั่วอึดใจเดียวค่ะ